ตำบลโนนทอง ตั้งอยู่ทางทิศเหนือของที่ว่าการอำเภอนายูง จังหวัดอุดรธานี ห่างจากที่ว่าการอำเภอนายูงประมาณ 7 กิโลเมตร มีเนื้อที่ประมาณ 33,470 ไร่ พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นภูเขา มีที่ราบเป็นส่วนน้อย โดยพื้นที่ราบทำการเกษตร ได้แก่ การปลูกยางพารา การปลูกกล้วยน้ำว้า การปลูกมันสำปะหลัง การปลูกข้าวโพด การเลี้ยงสัตว์ และการปลูกกาแฟ ตำบลโนนทอง แบ่งการปกครองออกเป็น 11 หมู่บ้าน มีประชากรทั้งหมด 7,613 คน แบ่งเป็นชาย 3,941 คน และประชากรหญิง 3,660 คน ประชากรส่วนใหญ่มีอาชีพเกษตรกรรม ข้อมูลทั่วไปกศน.ตำบลโนนทอง กศน.ตำบลโนนทอง ตั้งอยู่ที่อาคารประชาคมหมู่บ้าน บ้านกุดเสื่อม หมู่ที่ 4 ตำบลโนนทอง อำเภอนายูง จังหวัดอุดรธานี สังกัดศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอนายูง สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดอุดรธานี สำนักปลัดกระทรวงศึกษาธิการ กศน.ตำบลโนนทอง เริ่มดำเนินการครั้งแรกในสถานะศูนย์การเรียนชุมชนตำบลโนนทอง ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2541 และเปลี่ยนเป็นกศน.ตำบลโนนทอง เมื่อปีพุทธศักราช 2552 เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ในชุมชน และพัฒนากศน.ตำบลโนนทอง ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิตของชุมชนได้อย่างทั่วถึง ยึดชุมชนเป็นฐานในการดำเนินงานและการเรียนรู้โดยการใช้ต้นทุนของชุมชน เช่น อาคารสถานที่ แหล่งเรียนรู้ วิทยากร ภูมิปัญญาท้องถิ่น วัฒนธรรม ประเพณี และการมีส่วนร่วมในกิจกรรมของภาคีเครือข่าย และส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตแก่ประชาชน บุคลากรกศน.ตำบลโนนทอง ซึ่งได้รับคำปรึกษาและแนวทางการพัฒนาจัดการเรียนการสอนจากท่านผู้อำนวยการอิทธิพลจำนงศาสตร์ ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอนายูง เป็นผู้ให้คำปรึกษาและกำหนดแนวทางจัดกิจกรรมทางการศึกษา โดยมีบุคลากรเป็นผู้ประสานงานและกำกับดูแลการวัดการศึกษา คือ นางบังออนอาเอรา ครูผู้ช่วย กศน.ตำบลโนนทอง มีบุคลากรทั้งหมด 5 คน ว่าที่ร้อยตรีหญิงธนพรวงจูม หัวหน้ากศน.ตำบลโนนทอง นายวรพจน์ หาญมนต์ ครูกศน.ตำบล นางสาวทานทิพย์หนองนง ครูศูนย์การเรียนชุมชน นางสาวศศิภาอุ่นแสง ครูประกาศนียบัตรวิชาชีพ สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ นางสาวภาลินีลาหลง ครูผู้สอนคนพิการ ผลการดำเนินงานกศน.ตำบลโนนทอง การศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.ตำบลโนนทอง ได้จัดโครงการประถมนิเทศนักศึกษา และตรวจสุขภาพนักศึกษากศน.ตำบลโนนทอง กศน.ตำบลโนนทอง ได้ร่วมกับกศน.อำเภอนายูง จัดโครงการติวเข้มก่อนสอบปลายภาคให้กับนักศึกษากศน.ตำบลโนนทอง การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ เพื่อส่งเสริมและพัฒนาการจัดการศึกษาเรื่องอาชีพ เพื่อพัฒนาความรู้ ความสามารถ และทักษะการประกอบอาชีพ โดยได้จัดเปิดหลักสูตรระยะสั้นจำนวน 50 ชั่วโมง หลักสูตรช่างปูกระเบื้อง และหลักสูตรช่างตัดผมชาย และยังมีหลักสูตร 1 คน 1 อาชีพ คือการทำปลาร้าบองอีกด้วย การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน เพื่อส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการพัฒนาสังคม โดยใช้ชุมชนเป็นฐาน โดยให้นักศึกษากศน.ตำบลโนนทอง ร่วมรับผิดชอบในชุมชนของตนเอง เพื่อส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้ สามารถบูรณาการความรู้ ประสบการณ์ มาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต เพื่อส่งเสริมความรู้ความสามารถของนักศึกษาให้สามารถจัดการกับตนเองและสิ่งแวดล้อมเพื่อให้มีความสุขตามสภาพ โดยมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมวัฒนธรรมตามจารีตประเพณี เนื่องในประเพณีบุญบั้งไฟประจำหมู่บ้าน การศึกษาตามอัธยาศัย กศน.ตำบลโนนทองได้จัดโครงการบ้านหนังสือชุมชนจำนวน 6 แห่ง เป็นห้องสมุดประจำหมู่บ้าน ให้เป็นแหล่งค้นคว้าหาข้อมูลและส่งเสริมการอ่านของประชาชนในชุมชน แหล่งเรียนรู้ในชุมชน กศน.ตำบลโนนทองได้สนับสนุนส่งเสริมแหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงจำนวน 2 แห่ง แห่งที่ 1 ตั้งอยู่หมู่ 3 บ้านเชียงดี ตำบลโนนทอง อำเภอนายูง จังหวัดอุดรธานี แห่งที่ 2 ตั้งอยู่หมู่ที่ 10 บ้านโนนทอง ตำบลโนนทอง อำเภอนายูง จังหวัดอุดรธานี เพื่อเป็นแหล่งศึกษาค้นคว้าของนักศึกษากศน.ตำบลโนนทอง และประชาชนทั่วไป กศน.ตำบลโนนทอง ได้ร่วมงานกับภาคีเครือข่าย จัดกิจกรรมและโครงการดังนี้ กิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ กศน.ตำบลโนนทอง ร่วมกับเทศบาลตำบลโนนทอง จัดงานวันเด็กแห่งชาติเป็นประจำทุกปี โครงการอำเภอเคลื่อนที่ กศน.ตำบลโนนทอง ร่วมกับอำเภอนายูง ได้ออกหน่วยบริการประชาชน โดยได้นำนักศึกษาหลักสูตรระยะสั้น ช่างตัดผมชาย ให้บริการประชาชนฟรี โครงการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ กศน.ตำบลโนนทอง ร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโนนทอง จัดกิจกรรมออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ กศน.ตำบลโนนทอง ได้ดำเนินงานจัดการศึกษาให้ประชาชนได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม โดยการใช้กระบวนจัดการเรียนที่เหมาะสม ต่อสภาพความเป็นอยู่ของประชาชน จนเป็นอีกกลไกหนึ่งทางสังคม ในการระดมพลังจากภาคีเครือข่าย เพื่อจัดการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยให้แก่ประชาชนทั้งมวล เพื่อที่จะได้รับการพัฒนาความรู้ ก่อให้เกิดพลังอันยิ่งใหญ่ ที่จะพัฒนาสังคมไทยให้ก้าวไกลต่อไป